รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการกระปุกปัญญาครับรายการที่จะมาให้ความรู้ความคิดสร้างสรรค์เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในหลากหลายเรื่องราวก่อนอื่นขออนุญาตนะครับถอดแมสมาทักทายคุณผู้ชมสักนิดนึงแล้วก็บรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นด้านหลังเนี่ยไม่ต้องตกใจนะคุณผู้ชมอาจจะแบบว่าไม่ค่อยคุ้นสักเท่าไหร่แล้วอยู่บริเวณของปั๊มน้ำมันเอกชนครับแห่งหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลกบริเวณตรงนี้เนี่ยทางด้านของพัฒนาชุมชนจังหวัดพิษณุโลกครับเขามีการเปิดพื้นที่เพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปเนี่ยมาจัดจำหน่ายสินค้ากันจาก 9 อำเภอนะครับ แล้วก็น่าสนใจมากๆ แล้ววันนี้ครับผมนัดพี่สาวท่านหนึ่งไว้นั่นก็คือพี่วันที่จะพาคุณผู้ชมนั้นนะครับไปดูผลิตภัณฑ์จากกะลาและก็สินค้าต่างๆของทั้ง 9 อำเภอที่มาจัดแสดงกันที่นี่ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปกันเลยครับ คุณผู้ชมครับและผมก็ได้นัดพี่สาวคนหนึ่งไว้อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะครับที่เขาจะพาเราเนี่ยไปดูผลิตภัณฑ์ต่างๆรวมไปถึงวันนี้ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากกะลาสวยงามมากๆครับแล้วก็เป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดพิษณุโลกด้วยผมอยู่กับพี่ลาวันโพภาครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
หรือว่าพี่วัน
ใช่ค่ะ
เนาะหลายๆคนก็จะเรียกกันพี่วัน
ใช่ค่ะ
ต้องถามพี่วันนิดนึงผลิตภัณฑ์ที่อยู่ด้านหน้าครับนี่คือผลิตภัณฑ์จากกะลามะพร้าว
ใช่ค่ะ
เราเริ่มต้นยังไงครับหรือว่าปกติแล้วการจุดประกายเนี่ยของใครหลายๆคนก็อาจจะแบบว่าเกิดจากความชอบเราเกิดจากอะไรมาก่อน
เราเกิดจากความที่เป็นเราเป็นคนกลุ่มชนบทอะเนาะในครอบครัวเป็นชนบท
ครับ อืม
แล้ว เราเห็นวัตถุดิบที่ร่วงหล่นจากต้นมะพร้าวหรือต้นตาลจริงๆแล้วหมู่บ้านอำเภอวัดโบสถ์ก็เป็นหมู่บ้านตาลโตนดอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
แล้วเรามีความรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันน่าจะทำมาเป็นเงินเป็นทองเลยพอดีว่า
อื ม
มีอยู่จังหวะหนึ่งช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาก็จะมีทางภาครัฐ ก็มีการสนับสนุนให้ทำหนึ่งให้มีความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาโดยการเป็นหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์
ครับ อืม
ก็เลยมีความคิดขึ้นมาว่าเราสามารถเอาผลิตภัณฑ์จากกะลาวัตถุดิบที่ร่วงหล่นเหลือใช้ของคนในชุมชน
ครับ
มาสามารถทำเป็นกระปุกออมสินโคมไฟและของใช้งานต่างๆได้หลายอย่าง ก็เดิมทีก็เริ่มมาจากปู่ย่าตายาย
ครับ
ที่สามารถเอาวัตถุดิบต่างๆพวกนี้ที่ร่วงหล่นเน่าเสียเนี่ยมาทำเป็นภาชนะ
อื
มาทำเป็นของใช้เป็นสารพัดประโยชน์
ม
เราก็เลยมีความคิดตรงนั้นขึ้นมาว่า
ครับผม
เราสามารถนำมาแปรรูปมาปรับให้เป็น
เหมือนเป็นการต่อยอดเนาะ
เงิน มาต่อยอดในครัวเรือนเราได้ก็มาทำเป็นโคมไฟเป็นออมสินเป็นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ
ครับ
คือพัฒนาขึ้นมาให้มันมีประโยชน์อะค่ะ
ก็คือไปเจอวัตถุดิบจากพื้นถิ่นเพราะว่าเราเป็นคนวัดโบสถ์ด้วยอำเภอวัดโบสถ์นะครับพอเห็นปุ๊บมันก็ควรจะมีค่าแหละทำออกมาแล้วอย่างเงี้ยต้องถามก่อนว่าปกติแล้วก่อนที่เราจะมาเจออาชีพตัวเนี้ยเราทำอะไรมาก่อนครับก่อนที่เราจะแบบพลิกวิกฤตตรงนี้ให้มันเป็นโอกาส
ใช่ค่ะ ก่อนที่จะมาทำตรงนี้ก็เป็นชนบทธรรมดาเป็นคนทำอาชีพทำไร่ทำนาเป็นหลัก
ครับ อื
ทำไร่เป็นทำนาเป็นหลักเลยทั้งครอบครัวมาตั้งแต่แรกเกิด
ม ครับ
แต่ด้วยความที่เรามีความคิดสร้างสรรค์และริเริ่มขึ้นมาสามารถหารายได้เสริมให้กับครอบครัวได้เราก็เลยหันมาทำเป็นอาชีพหลักตัวนี้ขึ้นมาค่ะตอนนี้ค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับผมพี่วันครับแล้วความรู้ตรงเนี้ยผมคิดว่าหลายๆคนที่พอไปเจอกะลามะพร้าวอ่ะหยิบขึ้นมามันคงจะไม่ได้สวยงามขนาดนี้เออมันเริ่มต้นยังไงใครมีความรู้แล้วเอามาสอนเราหรือเราฝึกฝนยังไงครับพี่วันฮะ
ไม่สวยค่ะ มันเริ่มต้นมาจากด้วยเราออกไปท่องเที่ยวที่อื่นๆเราไปเห็นวัตถุดิบที่เหลือใช้ของคนอื่นเขาสามารถมาแปรรูป
ครับ อืม
นำมาเป็นประโยชน์ได้เราก็เริ่มต้นแฟนก็เลยมีความคิดว่าบ้านเราอยู่กับท้องไร่ท้องนาซึ่งมีหมูเห็ดเป็ดไก่ปูปลาวัวควายเยอะแยะมากมายเราก็มาคิดดัดแปลงเอาวัตถุดิบที่เหลือใช้เหล่านี้ออกมาทำรูปแบบนั้นๆตามความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาจ้ะ
ครับ อืม ครับ ครับอืม
ซึ่งต้นทุนมันไม่ได้มากนัก
อ่าฮะ
แล้วก็มันสามารถสร้างคุณค่าและมูลค่าให้กับครอบครัวเราได้มากขึ้นค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยแสดงว่ามันก็ไม่ได้มันไม่ได้เริ่มต้นสวยงามแบบเนี้ยมันใช้เวลานานไหมครับกว่าเราจะแบบสั่งสมประสบการณ์หรือว่าฝึกฝีไม้ลายมือให้มันดูละเอียดลออขนาดเนี้ยฮะ
แล้วก็กลุ่มด้วยค่ะ ก็เริ่มต้น
ใช้เวลานานไหม
นานมากจากมะพร้าวที่มีลูกที่เราเห็นร่วงหล่นตามใต้ต้น
ครับ
ซึ่งมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย
อือหือ
แต่เรามาวิเคราะห์ว่าเราจะทำอย่างไรดีให้มันเป็นสิ่งนี้ขึ้นมา ก็โดยการนำมะพร้าวมาปอกเปลือก มาขัดเกลา ให้ไม่มีขน
อืมครับ
แล้วก็ขัดเอาเนื้อในออก กว่าจะได้ชิ้นนี้มาเริ่มจากผิวหยาบๆอย่างนี้นะคะ
อ๋อแบบนี้
ค่ะ แล้วมาขัดเงาให้มันเลื่อม
โอ้อันเนี้ยเกลี้ยงเลยคุณผู้ชมอะ <chuckles>
ให้มันเลื่อมให้เกลี้ยงอ่ะ ส่วนเมล็ดตรงเนี้ยก็เป็นเมล็ดมะค่าที่เก็บมาจากไร่นา
เนี่ยเหรอครับ
จากไร่เราเอามาประกอบเป็นขาของเขาค่ะ
โอ้คือทุกอย่างเนี่ยแทบจะเป็นธรรมชาติทั้งหมดเลย
ใช่ ด้านในนี่เราก็จะไม่มีเนื้อเน่าด้านใน เราจะแค่ออกนี่แค่ออกมา
ครับ
แกะออกมา โดยการแกะออกจากด้านนี้แล้วก็เอาไม้อัดมาทำเป็นที่ปิดเปิด
อ๋อ
สามารถเอาเงินเอาเข้าแล้วออกได้ เข้าด้านนี้ออกด้านนี้ได้ค่ะ
คือจุดเริ่มต้นเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบว่าสวยขนาดนี้
ไม่สวยงามขนาดนี้
ก็อาจจะต้องมีการแบบลองผิดลองถูกกันไป
ลองผิดลองถูกกันมาเรื่อยๆ ทุบแล้วทุบอีก ทำอีกทำแล้ว
อืม
<laughs> ทำอยู่ตลอดเวลา
ต้องถามพี่วันนิดนึงในช่วงของสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเราอยู่ในแบบว่าเขาเรียกว่าโรคเนาะโรคภัยโควิด-19
ค่ะ
เรามีการปรับตัวยังไงบ้างเพราะว่าแน่นอนว่าสินค้าปกติเราก็จะได้รับ เขาได้รับความสนใจเป็นความต้องการของคนส่วนใหญ่ที่เขามาซื้อหากันในช่วงนี้เป็นไงบ้างครับ
ในช่วงนี้เอาจากเดิมเลยที่เราเริ่มทำตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาเพื่อทำผลิตภัณฑ์ตรงนี้ซึ่งมียอดขายที่ดีมากแล้วก็ขายดีมากคนสั่งซื้อระดับในประเทศและต่างประเทศก็เยอะมีคนสั่งซื้อซึ่งเรานี่สามารถได้เงินตรงเนี้ย
ครับ อืม
มาใช้จ่ายในครอบครัวในหมู่บ้านของเราได้เลยแหละ
ครับ
แต่ด้วยณเวลานี้จากเริ่มจากเศรษฐกิจที่มันอาจจะไม่ค่อยดี
อืม
เท่าไหร่แล้วมาเริ่มต้นด้วยกับโรคภัยตอนนี้ก็คือเชื้อไวรัสโควิด -19 นี่แหละ
ครับ ครับ
ซึ่งทำให้เราได้ รู้สึกจริงๆเราก็รู้สึกท้อถอยแต่เราก็ยังไม่ถอยการที่เรายังออกจำหน่ายจากสถานที่ต่างๆไม่ได้หรือลูกค้าที่ได้เคยสั่งซื้อแล้วลดลงมาเนี่ย
อืม ครับ
จากการสั่งซื้อก็น้อยลงเราก็เลยต้อง มาพลิกตัวเองใหม่ก็คือว่าเราดั้งเดิมเราคนเป็นอาชีพทำไร่ทำนาอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
เราก็หันมา ทำอาชีพควบคู่ก็โดยการยังกลับไปทำนาได้เหมือนเดิมทำปลูกผักเป็นอาชีพเสริมด้วย
ครับ
หลายๆอย่างเราก็เอามารวมกันสามารถทำเป็นอาชีพเสริมโดยที่เราไม่ต้องมานั่งเศร้ามาก
อืม
<laughs> ไม่ฉะนั้นเราก็จะ เหมือนคนไม่มีหนทางแต่เราต้อง
ครับผม
พลิกตัวเองไปให้ได้ในเมื่อสถานการณ์ไปแบบนี้เราก็พยายามที่จะไม่หยุดนิ่งค่ะ
นี่ แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเดินชมว่าผลิตภัณฑ์ที่เขามีการช่วยเหลือเปิดพื้นที่ของทางพัฒนาชุมชนนะครับสินค้า OTOP ต่างๆของจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเขามีอะไรกันบ้างเราขอถามพี่วันนิดนึงว่าให้พี่วันบอกถึงจุดเด่นของกะลามะพร้าว มันแตกต่างจากไม้อื่นๆยังไงพี่วานลองพูดได้เลยฮะ
กะลามะพร้าวจุดเด่นของเขาก็คือความเชื่อมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษและโบราณแล้วเนาะ
อืม
ใครๆก็รู้อยู่แล้วว่ากะลามะพร้าวขึ้นชื่อและพูดง่ายก็ถ้าคำว่ากะลามะพร้าวไม่ว่าจะมาทำเป็นสร้อยคอของใช้ต่างๆโดยเฉพาะสร้อยคอก็จะมีความขลังอยู่แล้วคนเขาจะเรียกว่าความขลังซึ่งถ้าได้กะลาตาเดียวก็จะได้ดีมากแต่เราไม่มีแต่ความโดดเด่นของเขาก็คือว่ากะลามะพร้าวเนี่ย
อืม ครับ
เขามีความเป็นมาเขามีเรื่องราวของเขาอยู่แล้วเกี่ยวกับกะลามะพร้าวความโดดเด่นของเขาก็จะ
อืม ครับ
สามารถไม่ต้องได้อธิบายมากคนจะเข้าใจไปเองว่าเข้าใจได้เองโดยที่จากความเชื่อ
เข้าใจเองเนาะ จากความเชื่อ
เพราะว่าแค่คนเขารู้ว่าผลิตภัณฑ์กะลามะพร้าวเนี่ยเขาก็มีความเชื่อและความเข้าใจโดยที่เราไม่ต้องอธิบายมากเลยเขามีจุดเด่นของเขาอยู่แล้วในตัวเขาแล้วค่ะ
อืม นี่ แล้วก็บอกว่าเป็นไม้เนื้อแข็งด้วยนะคุณผู้ชมแล้วก็อยู่ได้นานมากๆอ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะขออนุญาตพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเดินชมกันก่อนว่าที่นี่นะครับจะมีสินค้าอะไรกันบ้างแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาพูดคุยกับพี่วันกันต่อเนาะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่จะมีมากกว่านี้แน่นอนครับคุณผู้ชมเพราะว่ามีหลากหลายรูปแบบหลากหลายลวดลายแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมีการสาธิตให้คุณผู้ชมด้วยเพื่อที่จะเอาไปต่อยอดพี่วันเตรียมอะไรมาให้คุณผู้ชมวันนี้
ค่ะ ค่ะไม้เนื้อแข็งค่ะ ค่ะ ค่ะ มีมากกว่านี้ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เตรียมวันนี้เตรียมออมสินควายกะลาซึ่งเป็นพระเอกของกลุ่มอยู่แล้วค่ะ
ทำไม่ยาก
ทำไม่ยาก
สามารถทำได้แล้วก็สร้างรายได้ให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปดูสินค้าต่างๆกันครับ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้ผมก็อยู่ที่บริเวณปั๊มน้ำมันเอกชนนะครับตรงข้ามหมู่บ้านชินาลาบแล้วก็อยู่ก่อนถึงบริเวณแยกอินโดจีนด้วยซึ่งใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็สามารถมาแวะเวียนกันได้นะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยทางพัฒนาชุมชนเขาได้มาเปิดพื้นที่ให้กับคนที่เป็นผู้ประกอบการสินค้าโอท็อปมาจัดจำหน่ายสินค้ากันและตอนนี้ผมก็กำลังเดินชมเลยนะฮะว่าที่นี่เนี่ยเขามีสินค้าอะไรกันบ้างครับคุณผู้ชมอย่างแรกเลยกระเป๋าจากผักตบชวาสวัสดีครับ คุณพ่อครับคุณพ่อชื่ออะไร
ชื่อนิรพลต่ายเมืองครับ
ครับผมปกติแล้วเนี่ยมาขายที่นี่ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นยังไงบ้างแบบจุดดีจุดเด่นเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็รูปแบบหลากหลายรูปแบบครับ
มีหลากหลายรูปแบบให้แต่ละคนสามารถเลือกได้มันเป็นปกติแล้วเป็นกระเป๋าของสุภาพสตรีถูกไหมครับ
ครับ แล้ว ครับ ครับผม
ก็มีหลากหลายรูปแบบช่องทางการซื้อสินค้าสมมุติว่าคุณผู้ชมเนี่ยสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนครับคุณพ่อครับ
มีหลากหลายรูปแบบ ก็มาซื้อที่นี่ได้ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ
มาที่นี่ได้เลยนะทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะเจอคุณพ่ออยู่ที่นี่
ครับ ครับ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์
วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็มากันได้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปต่อกันสักนิดนึงนะครับคุณผู้ชมขอบคุณนะครับคุณพ่อครับ
ครับ
นี่คือกระเป๋าจากผักตบชวานะครับเดี๋ยวเราไปดูต่อเลยอันนี้เขามีฉลอมสวยๆด้วยคุณผู้ชมแล้วก็น่ารักกิ๊บเก๋มากๆมีทำเป็นโคมไฟแล้วก็แบบสามารถเอาเป็นฉลอมใส่ของฝากก็ได้สวัสดีครับคุณพ่อชื่ออะไร
ชื่อนายสุริยาแดงสว่างครับ
ครับผมปกติแล้วมาขายที่นี่เป็นประจำอยู่แล้ว
ครับทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
แล้วคุณพ่อเป็นคนพื้นที่ที่ไหนครับ
เป็นคนอำเภอวัดโบสถ์ครับ
อำเภอวัดโบสถ์ก็มาขายสินค้าแบบนี้เป็นประจำ
ครับ ครับ
ทำมานานแล้วหรือยังครับ
ระยะการทำของผมนี่ประมาณ2 ปีแล้วครับ
2 ปีแล้วชำนาญแล้วเนาะ
ครับ ครับผม
ขายยังไงครับเนี่ยสมมติชิ้นนี้ชิ้นเล็กๆน่ารักแบบนี้
20 บาทครับ
20 บาทครับคุณผู้ชม
ครับผม
ก็ถ้าสมมุติว่าใครสนใจเนี่ยมีช่องทางที่จะเข้าไปแบบพูดคุยกับคุณพ่อหรือว่าสามารถติดต่อได้ที่ไหนไหมครับ
ครับก็ได้ที่ผมก็จะมีเพจนะครับของ
ครับผม
เศรษฐีจากสารเศรษฐีเรือทอง
นี่
นะครับแล้วก็ เบอร์โทรศัพท์ผมก็0839626983ครับ
นี่เลยนะครับสามารถติดต่อได้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
โหมีผลิตภัณฑ์สวยๆให้คุณผู้ชมได้เลือกกันเยอะเลยแล้วก็อย่างที่บอกอันนี้เป็นของพี่วันแต่เดี๋ยวยังไม่พาคุณผู้ชมมาดูนะฮะเดี๋ยวเราไปต่อกันกับผลิตภัณฑ์เป็นเวชสำอางเป็นของสวยๆงามๆสำหรับคุณผู้หญิงสุภาพสตรีกันบ้างสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมแอบเล็งไว้หลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับผม ครับ
<laughs> ชื่ออะไรครับผม
ชื่อจิรพลครับ
ครับผมชื่อเล่นนะ
ชื่อทิวครับ
อันนี้คุณทิวนะครับก็ปกติมาขายที่นี่เป็นประจำหรือเปล่าครับ
ครับ ใช่ครับมาขายที่ประจำครับ
อันนี้คือเป็นของดีของอำเภออะไร
ของอำเภอเมืองพิษณุโลกเลยครับ
อำเภอเมืองครับคุณผู้ชมก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากน้ำมันมะพร้าวแล้วก็
ใช่ครับ อ่า
มีหลายตัวอยากจะแนะนำตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับ
มีตัวนี้เลยครับผมตัวนี้เป็นครีมแว็กขนครับเป็นน้ำผึ้งกำจัดขนครับผม
ครับ นอกเหนือจากนั้นก็มีผลิตภัณฑ์ทุกอย่างเลยมีอะไรบ้างเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมสักนิดนึงฮะ
จะมีเป็นมะขามขัดผิวครับผมแล้วก็รังไหมขัดหน้าครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็เป็นน้ำมันมะพร้าวครับที่เป็นสินค้าขายดี
นี่น้ำมันมะพร้าวนะครับสกัดเย็นด้วยนะครับ 100%
ใช่ครับ ใช่ครับผมหมักผมทาผิวเช็ดเครื่องสำอางได้
อันนี้คือมีส่งทั่วประเทศไหมครับ
มีส่งทั่วประเทศครับผม
อ่ะใครสนใจครับคุณผู้ชมอยากจะติดต่อ
ครับ
น้องทิวก็คือติดต่อได้ยังไงครับช่องทางไหน
ติดต่อที่ทางเพจ Facebook ครับผมชื่อเพจแว็กจิตตาไทยแลนด์ครับ
คือแว็กตัวนี้เลยนะฮะแว็กจิตราไทยแลนด์นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผมแล้วก็ใน Shopee ก็มีครับ
อ่ะหรือ อ่ะมีครบเลยขอบคุณมากครับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถซื้อหากันได้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาต่อกันกับอันนี้อะไรเนี่ยกล้วยเบรกแตกนะครับข้าวแต่นน้ำแตงโม แล้วก็มีข้าวเกรียบทอดด้วยสวัสดีครับมีหมวกสวยๆด้านในด้วยนะครับพี่อะไรครับ
ชื่อเจนครับผมบุญเจนครับ
พี่เจน มาขายที่นี่เป็นประจำถูกต้องไหมครับศุกร์เสาร์อาทิตย์
เป็นประจำทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ของดีของอำเภอ
พรหมพิราม
พรหมพิรามครับผมจังหวัดพิษณุโลก
อันนี้จะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ข้าวเกรียบธัญพืช
ครับ
เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรกรชนที เป็นโอท็อป5ดาวนะครับ เป็นกลุ่มโอท็อป
ครับผมอันนี้คือเราก็เป็นตัวแทนเอาสินค้าเหล่านั้นมาขายที่นี่เลย
เป็น ใช่ เป็นตัวแทนผมเป็นฝ่ายการตลาด
ครับ
ปกติเราก็ผลิตเองอยู่แล้ว แต่ผมเป็นฝ่ายการตลาด
ครับผมอันนี้คือของดีอ่ะแล้วมีอะไรอีกในนี้คือมีเยอะมาก
ก็ ส่วนใหญ่ก็จะมีกล้วยเบรกแตกที่เราทำอยู่นะครับ
ๆนี่ครับคุณผู้ชม
กล้วยเบรกแตก กล้วยฉาบเค็ม
ครับ
ข้าวแต่น้ำแตงโม ขนมผิงนะครับที่เป็นหลักๆอยู่
ครับผม
แล้วก็ข้าวเกรียบทุกตัวเลยข้าวเกรียบมีอันนี้จะเป็นข้าวเกรียบมันสีม่วงมันญี่ปุ่นนะคะ
ครับ
แล้วก็มีฟักทองใส่งาดำมีข้าวเกรียบปลาทูที่เราจะทำอยู่เป็นหลักๆอยู่
อันนี้คือทอดใหม่สดทุกวัน
ทุกวันค่ะ
อ่ะใครสนใจครับคุณผู้ชมส่งหรือเปล่าทั่วประเทศ
ส่งทั่วประเทศ
ครับผม
ติดต่อที่เบอร์
ครับ
0890628651 ได้เลยนะครับ
นี่ติดต่อได้เลยนะครับ
ส่งทั่วประเทศเลยครับ
ครับผมขอบคุณมากครับหมวกสวยๆด้านหลังขายไม่แพงนะ250 บาทเท่านั้นเองใครอยากที่จะมาเที่ยวที่นี่เนี่ยนอกเหนือจากแบบว่ามาแวะพักผ่อนกันแล้วนะครับระหว่างเดินทางก็สามารถมาซื้อหาสินค้าดีๆกันได้เช่นเดียวกันสวัสดีครับเราเจอกันอีกหนึ่งรอบที่จริงคุณแม่ปกติคือเป็นคนขายตรงนี้ด้วยถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับผม
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์อะไรเอ่ย
อันนี้จะเป็น ผ้าขาวม้าครับผมเป็นกางเกงผ้าขาวม้าอันนี้จะเป็นเสื้อมะผ้าหมักโคลนครับผม
คือนิ่มมากเลยครับ เป็นผ้าหมักโคลนขายตัวหนึ่งก็คือไม่แพงเลยนะก็มีหลากหลายลวดลาย
ใช่ครับจะใส่แล้วนิ่ม ใช่ครับผม มีหลากหลายลวดลายครับหลายสีสัน
อันนี้คือก็เป็น
ขาสั้นขายาว
อีกแบรนด์หนึ่งถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับผม
แล้วอย่างนี้คือจะติดต่อยังไงสำหรับใครที่สนใจเสื้อผ้าแบบนี้
อ่า ติดต่อได้ที่เพจเลยครับผม
เพจเดิมเลยนะครับบอกว่าอยากได้แบบเสื้อสวยๆลายผ้าขาวม้า
เพจเดิมเลยครับ อ่ามีเหมือนกันใช่ครับผม
ก็มาติดต่อกันได้นะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ใช่ครับ
ชื่อก๊อฟครับ
พี่ก๊อฟ
ครับ
พี่ก๊อฟปกติก็มาขายที่นี่เป็นประจำ
ครับศุกร์เสาร์อาทิตย์
ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์
ใช่ครับ
นะครับที่นี่มีผลิตภัณฑ์อะไรอยากที่จะบอกคุณผู้ชมบ้าง
ตรงนี้จะเป็นกลุ่มโอท็อปของอำเภอวังทองนะครับ
ครับ
ก็จะมีกลุ่มสองกลุ่มก็คือจะเป็นกลุ่มของโรงสี
ครับ อันนี้คือจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากข้าวทั้งหมดถูกต้องไหมครับเพราะเป็นโรงสี
คือ ใช่ครับก็ หลักๆก็จะมีข้าวพวกข้าวหอมข้าวกล้อง ไรซ์เบอร์รี่แล้วก็
ครับ
พวกผงจมูกข้าวครับ
ผงจมูกข้าวก็มีจำหน่ายด้วย
ใช่ครับ
นะครับอันไหนขายดีสุดตั้งแต่ที่มาอยู่ที่นี่ ผลตอบรับดี
ก็หลักๆก็จะเป็นพวกข้าวครับ
นี่ผลิตภัณฑ์จากข้าว
พวก ข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่แล้วก็ ส่วนตัวเนี้ยจะเป็นตัวแปรรูปตัวนี้ก็เริ่มขายดีขึ้นมา
ครับ ครับผม
ครับก็คือลูกค้าเริ่มใส่ใจสุขภาพมากขึ้นนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยจะเป็นจมูกข้าวที่ว่า
ครับ
เราไปชงกับน้ำร้อนนะครับ
ทานตอนเช้าก็ได้เพื่อสุขภาพก่อนนอนก็ได้
ใช่พวก ใช่เสริมวิตามินพวกวิตามินบีพวก สารกาบาอะไรเงี้ยครับ
ครับผมเอาเป็นว่าใครสนใจผลิตภัณฑ์จากข้าวหรืออยากมาลิ้มลองสามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
ตัวผลิตภัณฑ์ข้าวก็ จะมีเบอร์ติดต่อครับเป็นของกลุ่มโรงสีอะครับ
นี่เป็นของกลุ่มโรงสีเลยสามารถเข้าไปดูกันได้นะครับเป็นของแบรนด์เดี๋ยวผมแอบดูแบรนด์ก่อนนี่เลยข้าวกล้องตาดวงสว่าง
ใช่ อ่า ใช่ครับ
search เข้าไปดูได้เลยนะครับก็จะมีผลิตภัณฑ์จากข้าวหรือแล้วก็นี่ก็คือผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะครับแต่เหลืออีกหนึ่งอันนี่เลยคือกระเป๋า
ครับ
สวยๆเลยสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดี
นี่คือแฟนของพี่วันเมื่อสักครู่นี้ต้องพูดถึงผลิตภัณฑ์ตรงนี้นิดนึงครับเราทำอะไรยังไงทำมานานแล้วหรือยังฮะ
ครับ อ๋ออันนี้เป็นเพิ่งขึ้นทะเบียนใหม่ครับเพราะเป็นกระเป๋าจากกระจูดครับต้นกระจูดทำมาจากต้นกระจูด
อ๋อนี่เลยเป็นเครื่องจักสานนะครับเป็นกระเป๋าสวยๆ
ครับ เป็นพวกกระเป๋า
อันนี้คือขายใบแล้วยังไงเท่าไหร่ครับผม
มันจะมีตามไซส์ครับไซส์ใหญ่งี้ก็350
ครับ
ไซส์กลางก็300ไซส์เล็กก็250ครับมันจะเป็นตามไซส์ครับ
อืม มีหลากหลายขนาดนะครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
ก็ กาลาทองวิเศษสินครับ
ครับ
ครับก็เบอร์โทรก็เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เฟซเบอร์เดียวกัน 0875276890 ครับ
ครับผมซึ่งเดี๋ยว แฟนของพี่วันนี่แหละจะเป็นคนสาธิตเรื่องกะลาให้ผมด้วยอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปครับคุณผู้ชมนี่คือผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างเลยนะครับที่เราเนี่ยนำมาฝากคุณผู้ชมถ้าใครที่เดินทางมาที่ปั๊มน้ำมันเอกชนแห่งนี้เนี่ยก็สามารถมาแวะเวียนซื้อหาสินค้ากลับไปได้แต่เดี๋ยวเราจะไปเจอกับพี่วันครับเพื่อที่จะมาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์จากกะลาแล้วก็วันนี้มีมาสอนคุณผู้ชมด้วยเห็นบอกว่าจะเป็นแบบของน่ารักน่ารักเป็นแบบเป็นกระบือเป็นควายใช่ไหมฮะตัวเล็กๆอ่ะเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยผมก็พาคุณผู้ชมกลับมาที่บูธของพี่วันนะครับซึ่งก็อยู่กับพี่เชษฐ์ด้วยซึ่งจะเป็นคนสาธิตครับกรรมวิธีในการทำเจ้าควายน้อยตัวนี้นะสวยงามมากๆเป็นกระปุกออมสินด้วยพี่วันกำลังขมักเขม้นกันเลยนี่คือเตรียมอุปกรณ์แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเตรียมลูกกระตาควาย <chuckles>
อ่ะ ต้องถามก่อนปกติแล้วเราก็มีการสาธิตแบบนี้แหละให้คุณผู้ชมที่แบบเดินผ่านไปผ่านมาได้เห็นถึงกรรมวิธีด้วยในการทำ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะเราเริ่มต้นยังไงบ้างครับถ้าสมมติว่าเราจะฝึกฝนในการทำหรือว่าเริ่มต้นอาชีพนี้เนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างครับพี่วัน
ก่อนที่เราจะเอามะพร้าวมาคิดที่จะมาทำเป็นควายหนึ่งตัวเนี่ย
ครับ
ต้องดูรูปร่างต้องดูขนาดรูปทรงค่ะ
รูปทรงขนาดต่าง
มันจะมีความสั้นความยาวของลูกมะพร้าวแต่ละลูกไม่เหมือนกัน
ๆครับ
ที่จะเอามาทำกะลามะพร้าว
ถ้าอยากได้กลมๆปุ๊กลุกแบบนี้ก็ต้องเอาขนาดพอเหมาะพอเจาะแบบนี้แหละฮะ
ใช่ใช่ถ้า
อันนี้คือเขากำลังประกอบให้คุณผู้ชมเห็นแล้วนะครับก็คือส่วนองค์ประกอบแรกเนี่ยจะต้องมีตัวเอกก่อนก็คือกะลามะพร้าว
ค่ะ ส่วน ตัวเอกกะลามะพร้าวเลือกรูปทรงก่อนค่ะ
รูปทรงขัดเงาให้สวยงาม
ขัดเงาใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็เจาะรูด้วยถูกต้องไหมครับเราต้องเจาะรูไหม
ใช่ค่ะเจาะเพื่อเอาเนื้อข้างในออกที่เน่าเสียแล้วเอาออกให้หมดค่ะ
ออกให้หมด ออกให้หมดเกลี้ยงเลย
และขัดในให้สะอาดค่ะ
ตากแดดให้แห้งทุกอย่างต้องแห้งหมดนะครับ
ใช่ค่ะ กะลาต้องแห้งหมดแล้วค่ะ
เสร็จปุ๊บวัตถุดิบเขาเรียกว่าอุปกรณ์ที่ต้องมีนั่นก็คือในส่วนของกาวร้อน
กาวร้อนค่ะกาวร้อนต้องเตรียมค่ะ
กาวร้อนนี่จะเป็นตัวยึดเลย ในส่วนของอันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรฮะ
อันนี้เป็นกะลาตาลค่ะเป็นกะลาตาลซึ่ง
กะลาตาล อ๋ออันนี้คือกะลามะพร้าวครับคุณผู้ชมอันนี้คือส่วนของกะลาตาล
ใช่กะลาปลา กะลาตาล
ลูกตาลนะครับ
ลูกตาลค่ะ
อันนี้คือเราประกอบขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้ดูแบบคร่าวๆนิดนึงนะครับว่า
ว่า
นี่คือลูกของตัวเอกแล้วก็ตรงขาเนี่ยเขาใช้เป็นตัวลูกมะค่าเม็ดมะค่านะครับ
ใช่ค่ะเมล็ดมะค่าค่ะ
เอามาแบบว่าแต่ว่าตัวเชื่อมเนี่ยเขาจะใช้ผงกะลาครับ
ใช่ค่ะผงกะลาค่ะ
ผงของกะลาที่ขัดออกมาจากตัวนี้
ผงที่ขัดออกจากตัวกะลาเนี่ยค่ะเป็นผงละเอียดนะคะใช้ผงละเอียด
ก็คือพอเอามาแบบโรยๆครับคุณผู้ชมแล้วเขาก็ใช้แบบกาวร้อนหยอดเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นตัวประสานที่แบบแข็งแรงมาก
เหมือนเราเชื่อมเหล็ก
ใช่
ๆเหมือนเราเชื่อมเหล็กเลยนี่เลย
ค่ะต้องมีส่วนผสมค่ะ
นี่เห็นไหมครับคุณผู้ชมเขาโรยเสร็จปุ๊บเขาแบบแตะกาวร้อนเลย
แต่ให้มันแข็งแรง
แข็งแรงเลยนะครับมันจะเป็นตัวเชื่อมแบบเป็นเนื้อไม้เดียวกันเลย นี่ อันนี้คือทำเป็นขั้นตอนให้คุณผู้ชมดูคร่าวๆนะครับก็จะมีแบบการทำขาสี่ข้างนะครับแล้วก็ใช้กะลาตาลในการทำศีรษะ แล้วก็จะเป็นส่วนของตัวเนี่ยซึ่งเราทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วทั้งหมดเลยนะครับ
เรียบร้อยแล้ว ค่ะ เสร็จพอทำเสร็จแล้วแบบนี้นะคะก็เราก็จะใช้ผักตบชวาเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะที่แห้งผักเปียแห้งสนิทแล้วนะคะ เอามาพันช่วงนี้ค่ะ
ครับ
พันช่วงขาของเขาเนี่ยค่ะพันอย่างนี้
พันให้ดูสวยไม่มีรอยต่ออะไรแบบนี้
พอให้ดูสวยงามและไม่เห็นรอยต่อค่ะแล้วก็พันช่วงคอทำทุกอย่างค่ะ
นี่ ครับผม
แล้วก็พันช่วงเขาของเขาด้วย
นี่
ค่ะทำอย่างนั้นค่ะ
ก็คือไม่ยากครับคุณผู้ชมก็คือแบบไม่ว่าจะเป็นกะลาอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมุติเราทำมาเป็นชิ้นส่วนแบบนี้แล้วก็โรยด้วยผงขัด
ใช่ ใช่ค่ะ
กะลานะครับแล้วก็ติดลงไปกับกาวร้อนเลย
ใช่อันนั้นจะเป็นเขาควายค่ะ
นี่อันนี้เป็นเขาควาย
ค่ะ
น่ารักมากก็จะเป็นแบบนี้ให้พี่วันเนี่ยถือว่าเป็นคนที่เข้มแข็งมากพูดถึงฝากถึงคุณผู้ชมดีกว่าที่แบบอาจจะท้ออยู่ในช่วงนี้
ค่ะ
ให้แบบมีกำลังใจขึ้นมาในช่วงของสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ครับ
ค่ะ ถ้าทุกคนกำลังท้ออยู่ณเวลานี้ขณะนี้ที่กำลังเป็นโรคระบาดเชื้อไวรัสอยู่นะคะแล้วก็ผู้ประกอบการทุกๆคนทุกๆท่านค่ะที่กำลังเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่ขอให้ทุกคนมีกำลังใจสู้และไม่ท้อไม่ถอยค่ะช่องทางหนึ่งที่เราไม่สามารถออกทำมาหากินหรือออกค้าขายได้เราก็สามารถขายทางออนไลน์ได้หรือขายทาง Facebook ได้ ขอให้พวกเราสู้ๆนะคะ
ครับผมเราต้องผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันเนาะ
ค่ะ ค่ะขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันทั้งหมดค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นความสวยงามที่เสร็จออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งพี่เชษฐ์ก็ทำออกมาได้แบบรวดเร็วมากๆนะครับโดยการใช้แค่กาวร้อนเท่านั้นเองอ่ะคุณผู้ชมครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนมากๆขอบคุณพี่วานนะครับขอบคุณพี่เชษฐ์มากๆเลยที่วันนี้พาผมมาพูดคุยแล้วก็พามาดูสินค้าต่างๆมากมายคุณผู้ชมที่สนใจนะครับอย่าลืมนะครับสามารถแวะเวียนกันมาได้ใครที่เดินทางผ่านจังหวัดพิษณุโลกเดินทางมาทางสะพานข้ามแม่น้ำน่านนะครับแล้วก็ข้ามมาที่จะเดินทางไปที่ถนนสาย
ค่ะ เสร็จ ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
12 ก็ปั๊มน้ำมันเอกชนนะครับจะอยู่ทางซ้ายมือตรงข้ามกับหมู่บ้านชินลาภก่อนถึงแยกอินโดจีนก็มาแวะเวียนซื้อของกันได้ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์วันนี้นะครับรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับครั้งหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนกันอย่าลืมติดตามกันนะครับวันนี้กระปุกปัญญาต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ